สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบุณยวีร์ วรรณการนะคะ เป็นนิสิตแพทย์ชั้นปีที่ ห้า ค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปหัตถการเรื่อง Arterial puncture ค่ะ โดยข้อบ่งชี้ในการทำหัตถการ Arterial puncture นะคะ ก็คือการเจาะเลือดแดงเพื่อไปตรวจหาค่าการแลกเปลี่ยนแก๊สของผู้ป่วยค่ะ โดยข้อห้ามนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ ก็คือผู้ป่วยมีภาวะเลือดออกผิดปกติ ทั้งจากตัวยาหรือว่าจากตัวโรคของผู้ป่วยเองค่ะ ข้อสองนะคะ ไม่สามารถคลำชีพจรของผู้ป่วยได้ค่ะ ข้อ สาม นะคะ ผิวหนังบริเวณที่เราจะทำการเจาะเนี่ยมีการอักเสบติดเชื้อค่ะ และข้อ สี่ นะคะ กรณีที่เราจะเจาะ radial artery เนี่ยแล้วมีผล modified Allen test เนี่ยเป็น negative ค่ะ โดยอุปกรณ์สำหรับการทำหัตถการ arterial puncture นะคะ ก็จะมีถุงมือ dispose นะคะ Transpore ค่ะ เฮปารินค่ะ แล้วก็ syringe ขนาดประมาณ สามมิลลิลิตรค่ะ เข็มเบอร์ ยี่สิบสี่ เข็มเบอร์ สิบแปด ค่ะ และก็cold pack นะคะสำหรับเตรียมส่งตัว syringe หลังจากเจาะเลือดค่ะ สำลีแอลกอฮอล์ค่ะ ถ้วยชามรูปไตค่ะ หมอนรองแขนนะคะ และก็เป็นสำลีสะอาดสำหรับปิดหลังจากเจาะเลือดเสร็จเรียบร้อยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทดสอบ Modify Allen นะคะ Modify Allen Test ทำได้โดยให้ผู้ป่วยวางมือ แล้วผู้ตรวจเนี่ยใช้นิ้วมือกดที่ตำแหน่ง radial artery แล้วก็ ulnar artery ที่ข้อมือของผู้ป่วยพร้อมๆกันค่ะ จากนั้นให้ผู้ป่วยเนี่ยกำมือแล้วก็แบมือสลับกันไปมาค่ะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีค่ะ จากนั้นนะคะให้ปล่อยมือฝั่งที่กด ulnar artery นะคะ เพื่อสังเกตบริเวณฝ่ามือของผู้ป่วยค่ะ ถ้าเห็นว่ามีเลือดมาเลี้ยงที่มือแสดงว่า ulnar artery เนี่ยไม่มีปัญหาอะไรค่ะ สามารถทำหัตถการได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราสวมถุงมือ dispose เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้หมอนรองแขนนะคะ วางใต้ข้อมือของผู้ป่วยค่ะ เพื่อให้เกิด hyperextend ค่ะ แล้วเราจะใช้ syringe นะคะ ขนาด สามมิลลิลิตรนะคะ แล้วก็เข็มเบอร์ สิบแปด นะคะ เพื่อ draw เฮปารินค่ะ โดยเราจะเปิดปิดเข็มนะคะ ด้วย one hand technique ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะ draw ตัวเฮปารินนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเลื่อน syringe ค่ะ เพื่อให้เฮปารินเนี่ยเคลือบทั้งหลอด syringe ค่ะ แล้วก็ push ตัวเฮปารินที่เหลือทิ้งค่ะ ปิดเข็มนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเปลี่ยนมาใช้เข็มเบอร์ ยี่สิบสี่ ค่ะ เมื่อเราเตรียม syringe กับเข็มเบอร์ ยี่สิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะทำการเจาะ arterial puncture นะคะ ก็จะต้องเตรียมตัวสำลีชุบแอลกอฮอล์ สำลีแห้ง จุกยาง และก็ตัว Transpore กับสำลีแห้งสำหรับปิดแผลนะคะ โดยเริ่มการเจาะ arterial puncture นะคะ เราก็จะใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์นะคะ เช็ดวนจากในออกนอกค่ะ แล้วก็เช็ดบริเวณนิ้วชี้กับนิ้วกลางของผู้ที่จะทำการเจาะนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเปิดเข็มด้วย one hand technique ค่ะ คลำ radial artery นะคะ แล้วก็จับเข็มลักษณะดินสอหรือปากกาค่ะ หงายด้านปลายตัดขึ้นนะคะ แล้วก็วางเข็มประมาณ สี่สิบห้าถึงหกสิบ องศาค่ะ เมื่อเจาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะใช้สำลีแห้งกับ Transpore นะคะ ปิดแผลให้กับผู้ป่วยค่ะ ควรกดไว้นานประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็เราจะใช้เข็มนะคะ จิ้มไปที่สำลีแห้งค่ะ เพื่อทำการไล่ฟองอากาศออกค่ะ เมื่อไล่ฟองอากาศออกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้เข็มนะคะ จิ้มกับจุกยางค่ะ เพื่อทำการเก็บเข็มค่ะ แล้วก็งอ ตัวเข็มให้เรียบร้อยนะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็จะใช้ตัว syringe นะคะ กับตัว cold pack นะคะ ส่งตรวจค่ะ เพื่อให้ความเย็นแก่ syringe ขณะนำส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้นะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการเกิดภาวะเลือดออกหรือว่า hematoma hemorrhage ตามมาค่ะ อย่างที่สองนะคะ การเกิด thrombosis ภายในเส้นเลือดค่ะ สามนะคะก็คือ เส้นประสาทบริเวณใกล้เคียงเนี่ยถูกทำลายค่ะ สี่คือผิวหนังบริเวณที่เจาะเนี่ยมีการติดเชื้อค่ะ ห้านะคะก็คือการเกิด false aneurysm ค่ะ หกคือการเกิด fistula ระหว่างหลอดเลือดแดงและก็หลอดเลือดดำค่ะ